ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Lost Judgment ครับ คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่หลังจากจบคดีตามสืบแฟนหนุ่มที่หลอกเงินสาวที่ได้รับมาจากสำนักงานของอาจารย์กินดะแล้ว ทักกับไคโตะก็เดินทางไปโยโกฮาม่าเพื่อช่วยซูกิอุระกับซึคุโมะที่เปิดสำนักงานนักสืบเป็นของตัวเองในชื่อโยโกฮาม่าเก้าเก้าทำให้พวกเขาได้เข้าไปติดกล้องในโรงเรียนเซเลียวเพื่อสืบการบูลลี่ในหมู่นักเรียนทำให้พวกเขาได้ช่วยโคดะนักเรียนห้อง สองทับสอง ที่มีอาจารย์สาวะเป็นครูประจำชั้นและจบคดีนี้ได้สำเร็จแต่ซาโอริก็โทรมาขอให้ทักช่วยสืบในคดีที่เธอกำลังทำอยู่และยังบังเอิญด้วยว่าศพที่ถูกพบก่อนหน้านี้เป็นของฮิโรมิโกชิบะครูฝึกสอนโรงเรียนเซเลียวที่หายตัวไป ทักเลยมาถามเรื่องมิโกชิบะกับครูใหญ่โดยที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของคดีนี้ได้แต่สักวันเขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังครูใหญ่เล่าว่ามิโกชิบะมาฝึกสอนที่โรงเรียนนี้จนกระทั่งอยู่ๆวันหนึ่งเมื่อสองเดือนก่อนเขาก็หายตัวไป เมื่อสี่ปีก่อนตอนที่มิโกชิบะยังเป็นนักเรียนมีข่าวลือว่าเขาได้บูลลี่ลูกชายของเอฮาระจนฆ่าตัวตายแต่เพราะไม่มีหลักฐานทำให้ศาลตัดสินว่าโรงเรียนไม่มีความผิด ถึงอย่างนั้นครูใหญ่ก็ยังกังวลเรื่องนี้เมื่อเขาเห็นข่าวที่เอฮาระถูกจับกุมในคดีลวนลามที่สถานีรถไฟเมื่อสองเดือนก่อนครูใหญ่ก็กลัวว่าคดีบูลลี่ครั้งนั้นจะถูกขุดขึ้นมาด้วยซึ่งนั่นก็คือเหตุผลจริงๆที่ครูใหญ่ลงทุนจ้างนักสืบมาหาหลักฐานเรื่องการบูลลี่ภายในโรงเรียน ครูใหญ่เลยแนะนำให้ทักไปคุยกับอาจารย์สาวะเพราะเธอเป็นคนที่ดูแลการฝึกสอนของมิโกชิบะ เมื่อถามถึงข่าวลือที่เขาบูลลี่ลูกชายของเอฮาระจนฆ่าตัวตาย อาจารย์สาวะก็บอกว่ามันเป็นแค่ข่าวลือและเล่าว่าเมื่อสี่ปีก่อนเธอก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเหมือนตอนนี้ มิโกชิบะเป็นนักเรียนที่ทำคะแนนได้ดีและในฐานะครูฝึกสอนเขาก็เข้ากับนักเรียนได้ดีเช่นกันเธอจึงไม่คิดว่ามิโกชิบะจะไปบูลลี่ใครได้ทำให้ทักสงสัยว่านักเรียนกลุ่มที่เข้ากับมิโกชิบะได้ดีนั้นเป็นใคร อาจารย์สาวะตอบว่าเป็นนักเรียนชมรมบาสเกตบอลแต่ยิ่งถามต่ออาจารย์สาวะก็ยิ่งไม่ให้ความร่วมมือเพราะเธอคิดว่าถ้าทักทำงานที่รับจากครูใหญ่เสร็จก็ควรจะออกจากโรงเรียนไปได้แล้ว ทักเลยหันไปคุยกับโคดะที่อยู่ชมรมบาสเกตบอลแทนแต่กลุ่มของมัตซุยก็มาหาเรื่องเขาอย่างรวดเร็วพร้อมไม้เบสบอลแน่นอนว่าเด็กห้าคนกับไม้สองสามแท่งไม่สามารถเอาชนะทักได้แต่อาจารย์สาวะก็มาขวางเอาไว้และขอให้ทักที่เป็นคนนอกเลิกยุ่งกับนักเรียนและไล่เขากลับบ้านไปซะ ทักเลยแก้ปัญหาด้วยการโทรขอให้ครูใหญ่จ้างเขามาเป็นครูถึงทักจะมีความน่าเชื่อถือเพราะมีตราทนายแต่การเป็นครูจำเป็นต้องมีใบอนุญาตครูใหญ่เลยแนะนำให้หาตำแหน่งอื่นอย่างที่ปรึกษาภายนอกดีกว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่มีชมรมไหนที่ขาดที่ปรึกษาอยู่ดีทักเลยไปที่แผนกประชาสัมพันธ์เพื่อดูว่าโรงเรียนกำลังขาดตำแหน่งไหนบ้างแต่เขากลับได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนเดิมก่อนหน้านี้ที่เอาสติกเกอร์มาติดกล้องและเกือบจับเขาได้ถึงแม้ตอนนั้นทักจะมีหมวกบังหน้าและใส่ชุดช่างแต่เธอก็จำเขาได้ทันทีซึ่งเธอไม่แปลกใจเลยที่ได้เจอกับทักอีกครั้งเพราะการที่คนร้ายจะกลับมาที่เกิดเหตุเป็นเรื่องปกติพอได้ยินแบบนั้นทักก็ปฏิเสธทันทีแต่เด็กนักเรียนหญิงก็งัดหลักฐานออกมา อย่างรองเท้าของทักก็ยังเป็นคู่เดิมกับตอนที่ใส่ชุดช่าง และก่อนที่ทักจะกลับมาดูกล้องที่เธอติดสติกเกอร์เอาไว้ เธอได้ทาโพลิเมอร์ชนิดพิเศษเอาไว้ที่พื้น หากนำไปส่อง black light ก็จะพิสูจน์ได้ว่าทักคือช่างที่แอบมาติดกล้องเอาไว้ ซึ่งเธอเฝ้าดูที่เกิดเหตุตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่ามีแค่คนร้ายเท่านั้นที่เดินมาเหยียบมัน และเธอยังมีครูอีกคนที่อยู่ด้วยกันเป็นพยานในเรื่องนี้ได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือเธอตามรอยการซื้อขายกล้องชนิดนี้ จนรู้ว่ามันถูกซื้อมาจากที่ไหน และเชื่อว่าตำรวจจะสามารถสาวต่อจนถึงตัวผู้ซื้อได้ เธอจึงขอให้ทักยอมถูกจับกุมแต่โดยดีทำให้การเข้ามาติดกล้องในโรงเรียนที่ไม่มีใครจับเขาได้เลย เด็กผู้หญิงคนนี้กลับจับกุมเขาได้ด้วยหลักฐานที่แน่นหนา เด็กผู้หญิงที่มีความสามารถโดดเด่นคนนี้คือเคียวโกะอามาซาวะหัวหน้าชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับ หรือ เอ็ม อาร์ ซี ที่ไม่ได้วิจัยเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่จะไปทางไขปริศนาและคดีต่างๆ ทำให้ชมรม เอ็ม อาร์ ซี นั้นคล้ายๆกับชมรมนักสืบซะมากกว่า และที่อามาซาวะมายืนอยู่ตรงนี้ก็เพราะเธอมาติดใบประกาศหาที่ปรึกษาให้ชมรม เพราะครูที่ปรึกษาคนเก่าเพิ่งลาออกจากโรงเรียนไป ซึ่งครูใหญ่ไม่ได้สนับสนุนให้ชมรมมีที่ปรึกษาจากภายนอก อามาซาวะจึงคิดจะจับกลุ่มทักเพื่อสร้างชื่อให้ชมรม ครูใหญ่จะได้จัดหาที่ปรึกษาให้นั่นเอง ทักเลยต้องยอมบอกความจริงเท่าที่บอกได้ ว่าเขาเป็นนักสืบมืออาชีพที่เข้ามาทำคดีในโรงเรียน และเสนอตัวจะเป็นที่ปรึกษาให้ ตัวเขาจะได้มีสถานะเป็นที่ปรึกษาของ เอ็ม อาร์ ซี โรงเรียนเซเลียว ทำให้สามารถสืบคดีในโรงเรียนได้สะดวกขึ้น ส่วนอามาซาวะก็ได้ที่ปรึกษาอย่างที่เธอต้องการ ซึ่งอามาซาวะก็สนใจข้อเสนอนี้ แต่เธอไม่ได้เชื่อคำพูดของใครง่ายๆ เธอเลยมอบบททดสอบความเป็นนักสืบให้ทัก อามาซาวะพาเขาไปห้องชมรม เอ็ม อาร์ ซี ที่จริงๆเป็นแค่ห้องเก็บของใต้บันได เพราะโรงเรียนมีที่ไม่พอสำหรับทุกชมรม และแนะนำให้เขาได้รู้จักกับเคนโตะอามาซาวะ สมาชิกอีกคนของชมรม เอ็ม อาร์ ซี น้องชายของเธอผู้เป็นคาราเต้สายดำ อามาซาวะเล่าคดีที่เธอกำลังทำให้ฟังว่า ตอนนี้มีสมาชิกชมรมเต้นคนหนึ่งแอบทำงานเป็นเด็กเสี่ย เธอยังไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนหญิงคนนี้เป็นใคร แต่ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียทำให้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ชอบหลอกให้ลูกค้าเอาเงินจำนวนมากมาให้เธอ ก่อนที่จะหนีหายไป และหนึ่งในลูกค้าของเธอก็เป็นพวกนักเลงที่กำลังตามหาตัวเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ ทักจึงต้องแฝงตัวเข้าไปในชมรมเต้นให้ได้ หากว่าทักมีไหวพริบพอให้ทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ อามาซาวะจะเชื่อว่าเขาเป็นนักสืบตัวจริง แต่หากทำไม่สำเร็จ เธอจะส่งตัวทักให้ตำรวจในฐานะคนโรคจิตที่แอบติดกล้องถ่ายใต้กระโปรงนักเรียนหญิง โชคดีที่ถึงแม้ทักจะไม่มีทักษะการเต้นเลย แต่ด้วยความที่เขามีร่างกายที่แข็งแรงและความรู้ด้านกังฟูทำให้ทักซื้อใจสมาชิกชมรมเต้นได้อย่างง่ายดาย อามาซาวะจึงขอโทษที่เธอเคยกล่าวหาทัก และจะไปคุยกับครูใหญ่ให้อย่างเป็นทางการ ว่าเขาเป็นที่ปรึกษาภายนอกของชมรม เอ็ม อาร์ ซี แล้ว อามาซาวะเล่าว่าเธอเคยบังคับให้ครูใหญ่มาเป็นครูผู้ดูแลชมรม เอ็ม อาร์ ซี ได้สำเร็จ แต่ถ้า เอ็ม อาร์ ซี ไปก่อเรื่องอะไรเข้า ครูใหญ่ก็จะโดนไปด้วย เขาเลยไม่ค่อยสนับสนุนชมรมของเธอเท่าไหร่นัก ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ครูใหญ่บอกทักว่าทุกชมรมมีที่ปรึกษาเต็มหมดแล้วนั่นเอง เรื่องราวของอามาซาวะจะถูกเล่าต่อในส่วนของ School Story ที่ผมยังไม่มั่นใจว่าจะได้เอามาสรุปให้ฟังหรือเปล่า แต่ตอนนี้เรามาดูเนื้อเรื่องหลักกันก่อนครับ หลังจากนั้นทักจะกลับมาคุยกับนักเรียนชมรมบาสเกตบอลอีกครั้งทำให้ได้รู้ว่าโคดะเป็นนักเรียนคนโปรดของมิโกชิบะและดูจะเอาใจใส่เธอเป็นพิเศษเพราะเธอมาเข้าชมรมช้ากว่าคนอื่นๆซึ่งในมุมหนึ่งพวกเขาก็มองว่ามันก็ดูเหมือนการรังแกโคดะเหมือนกันและมิโกชิบะยังพูดเหมือนแซวเธออย่างสนุกปากอยู่เรื่อยหลายคนเลยสงสัยว่าระหว่างมิโกชิบะกับโคดะอาจมีความสัมพันธ์มากกว่าครูกับนักเรียน ยิ่งมิโกชิบะอยู่ๆหายตัวไปพวกเขาก็ยิ่งคิดว่าโคดะน่าจะเป็นต้นเหตุแต่วันนี้นักเรียนห้องสองทับสองไม่มีใครมาชมรมเลยทักเลยแวะไปดูที่ห้องและช่วยโคดะที่กำลังถูกกลุ่มของมัตซุยรังแกได้อีกครั้งในฐานะที่ปรึกษาชมรม เอ็ม อาร์ ซี ก่อนจะเริ่มถามเธอเกี่ยวกับอาจารย์มิโกชิบะ
いや、聞いた話と違ってたみたいだね。ならいいんだ。けど、これから俺ちょくちょくこの学校に顔出すからさ。よかったら仲良くしてくれると嬉しい。んじゃ。
私、今日、八神さんの声に助けてもらいましたよね。私、毎日ずっと誰も助けてくれなくて。でも、私も自分がいじめられてるって言えなかったから。みんな当然みたいにしてるし、笑って見てる人だっていたし。でも今日は、みんなが私のために声を上げてくれたんです。びっくりしたけど、あの時最初に私を助けてくれたのは、八神さんの声ですよね。
かもね。
やっぱり、そっか。ありがとうございました。私、今日みんなの声で、やっと自分が今までひどい扱いされてたって分かったんです。私も、バスケ部のあの人たちにちゃんと嫌だって言ってもいいんじゃないかって。
それで部活辞めることにしたんだね。
高校に入ったらバスケをやるのが夢だったんです。子供の頃読んだ漫画がかっこよくて。下手でも一生懸命頑張ったら仲間が増えたりするの。だからきつい練習でも頑張ろうって思ってたんです。なのに逃げてやめるとかかっこ悪いですよね。
幸田さんは何も悪くないよ。ただ、世の中には不公平がいっぱいあって、それを居心地がいいと思ってる連中が山ほどいるんだ。人を見下すことでしか笑えない連中がね。
そんなのにいちいち向き合っていくなんて、俺は時間の無駄だと思う。そういう時はさ、やっぱり逃げていいんだよ。
八神さんは強い人だからそんな風に言えるんです。
うーん、じゃあさ、逃げるって言い方変えてみようか。
え？
バスケは部活でなくたってできるし、場合によっちゃ学校に通うことだって絶対必要なもんじゃない。どうしても諦められない夢なら、どこか他にも必ず道がある。その道を探すことをさ、何も逃げるなんて言い方しなくたっていいと思うよ。
そんなのってありですか？なんかずるくありません？
まあそう固いこと言うなって。
ミスケンの外部指導員なんでしたっけ、八神さん。
うん。もし何か相談があれば、いつでも言ってよ。例えば、バスケ部を辞めさせてもらえないなんてことがあったら。
はい。
頑張ってな。
หลังจากคุยกับโคดะจบ อากาเนะก็วิ่งตามมาบอกทักว่าเพื่อนๆของเธออยากคุยกับเขาเรื่องอาจารย์มิโคชิบะที่ชั้นบน ทักรู้ว่านี่เป็นการเรียกไปดักกระทืบแน่นอน แต่เขาก็ยังไป ครั้งนี้มัตซุยตามรุ่นพี่ที่เป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียนมาด้วย แต่ทักก็ยังเอาชนะมาได้อยู่ดี ทำให้มัตซุยกับซาคากิต้องยอมมานั่งคุยกับทักแต่โดยดี ทั้งคู่เล่าว่ามิโคชิบะมาดูการฝึกทุกวัน และจะลงโทษอย่างหนักทุกครั้งที่มีใครช้ากว่าคนอื่น ซึ่งคนที่ช้าที่สุดก็ไม่ใช่ใครนอกจากโคดะที่อ่อนแอที่สุด ทำให้พวกเขารุมรังแกโคดะเพื่อเป็นการเอาคืน และแนะนำทักว่าคนที่รู้เรื่องของมิโคชิบะมากที่สุดก็คืออาจารย์ซาวะที่ดูแลการฝึกสอนของเขา ซึ่งมาซุยก็แปลกใจที่ทักบอกว่าเธอไม่พูดถึงแง่ลบของมิโคชิบะให้ได้ยินเลย ทั้งที่เธอเย็นชากับมิโคชิบะมาก
俺は幸田さんに
จนกระทั่งวันหนึ่ง
きつく当たった。
มาซุยก็ตัดสินใจเข้าไปถามมิโคชิบะตรงๆ ทำให้ได้รู้สาเหตุว่าเมื่อสี่ปีก่อน อาจารย์ซาวะนั่นแหละที่เชื่อว่ามิโคชิบะบูลลี่นักเรียนอีกคนจนฆ่าตัวตาย เมื่อรู้ว่าอาจารย์ซาวะปิดบังข้อมูลบางอย่าง ทักก็กลับไปหาเธอที่ห้องพักครูอีกครั้ง แต่ครูที่นั่งโต๊ะข้างๆบอกว่าอาจารย์ซาวะถูกเชิญไปห้องของครูใหญ่เพราะมีแขกมาหา ซึ่งแขกคนนั้นก็คือตำรวจที่ถูกส่งมาสอบปากคำเกี่ยวกับมิโคชิบะนั่นเอง ทำให้ครูใหญ่และอาจารย์ซาวะได้รู้ความจริงว่ามิโคชิบะตายไปแล้ว สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ